รอเขาก่อน รอพ่อใหญ่พนาก่อน ว่าจะมาไล่ด่านสักหน่อย ถามคนขายไอ้พวงมาลัยบอกว่าเพิ่งมาตั้งได้ประมาณ 5 นาที พอเห็นนักรบไปก็ลงเลิกแล้ว เลิกแล้ว เก็บด่านแล้ว <laughs> เขาเก็บด่านแล้ว เก็บด่านแล้ว นี่ เก็บด่านแล้ว เพิ่งมาลงยังไม่ถึง 5 นาที เขาบอกว่า นักรบมายังไม่ถึง 5 นาทีเลยไปแล้ว ยังไม่เดินยังไม่ถึงเลย นู่นนักรบยืนอยู่นู่น โอ้ยไปหอดแดด
เก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ
เร็วอย่างสุดเลย ไปแล้ว <laughs> เห็นแต่ดาก มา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  ไปแล้วมา อ๋อ
คนนี้ก็เสีย
เออ เราก็รู้กับไอ้คนนี้แหละ ไปแล้ว เขาเลิกด่านแล้ว